สนับสนุนโดยกรุงเทพประกันชีวิตชีวิตที่มีความสุขมากกว่า
แหมต้องรบกวนพี่อู๊ดให้ฉายภาพรวมธุรกิจประกันชีวิตปีนี้ก่อนครับว่ามองเป็นยังไงบ้างฮะ
อ่า พี่เริ่มต้นอย่างเงี้ยว่าครึ่งปีอ่ะครึ่งปีก็ดูตัวเลขอยู่นะก็ยังโตนะก็ยังโตประมาณเกือบ
ครับ
20%นะเบี้ยรับรวมนะครับอาจจะเป็นเพราะ
โอ้
เหตุผลหลักๆก็คือประชาชนส่วนใหญ่อะพี่ว่าเขาเข้าใจแล้วก็เห็นประโยชน์การทำประกันชีวิตนะในพี่ว่ามากขึ้นกว่าอดีตนะ
ครับ อืม
ประกันชีวิตอาจจะถูกมองในลักษณะว่าเป็นเงินออมระยะยาวประกันชีวิตอาจจะถูกมองเป็นเรื่องของความคุ้มครองชีวิต
ครับ
ประกันชีวิตอาจจะถูกมองในมุมมองของการประกันสุขภาพเห็นไหมโมเห็นหลายๆมิติไหมงั้นคำว่าประกันชีวิตเนี่ยไม่ใช่ว่าต้องเสียชีวิตอย่างเดียวถูกไหม
อืม ครับ ฮะ
มันมีหลายเรื่องราวในเรื่องของการประกันชีวิต
อ๋อ
มีตัวเลขตัวหนึ่งน่าสนใจคือคนไทยทำประกันชีวิตเนี่ยโมคิดว่าตอนนี้มีประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
อะไรฮะ เอาสักครึ่งครึ่งแล้วกันฮะ
ไม่ถึงอ่ะ 30กว่าเปอร์เซ็นต์นะก็เทียบกับทางประเทศที่เจริญแล้วอย่างญี่ปุ่นอย่างสิงคโปร์มีเป็น100
น้อยมากนะ ครับ
200อ่ะนะก็เหมือนกับว่าคนหนึ่งถือกรมธรรม์ประมาณสัก 1-2 ฉบับ
ถือเกินกว่าหนึ่งฉบับด้วยเหรอครับ
แต่บ้านเรา30กว่าเปอร์เซ็นต์แสดงว่าถือเสี้ยวหนึ่งของฉบับ
แค่หนึ่งในสามเท่านั้นเอง
แสดงว่าธุรกิจยังมีโอกาสที่จะไปข้างหน้านะครับ
โอ้โห ครับ
ในมิติต่างๆนะมิติเรื่องความคุ้มครองมิติเรื่องการออมเรื่องประกันสุขภาพเห็นไหมครับโมอันนี้คือนวัตกรรมของธุรกิจ
อืม ครับ ครับ
ของประกันชีวิตเราครับ
แต่ทีนี้พอเห็นว่าโอกาสของธุรกิจประกันชีวิตมีโอกาสจะเติบโตได้อีกมากก็เกิดการแข่งขันกันดุเดือดพอสมควร
อืม ครับ
ของธุรกิจประกันชีวิตนะฮะแล้วสำหรับกรุงเทพประกันชีวิตเองเนี่ยมีความแตกต่างกับเจ้าอื่นๆยังไงบ้างฮะ
ครับครับ อืม พี่ว่าสินค้าประกันชีวิต คล้ายๆกันนะ
ครับ
ผมว่าพี่ว่าสิ่งที่มันแตกต่างกันคือ สินค้าวางอยู่เฉยๆแล้วคนเดินมาซื้อ คงมีน้อยประกันชีวิตมันก็ต้องอาศัยคน
อืม ครับ
นะครับวันนี้เรามีที่ปรึกษาทางการเงินโมนะครับที่ปรึกษาทางการเงินก็คือเขามีความรู้เขามีประสบการณ์เขาได้ผ่านการอบรมมา
ครับ
ที่จะให้คำแนะนำและวางแผนการเงินให้กับลูกค้าที่เหมาะสมวางแผนเรื่องอะไรล่ะเรื่องการสร้างหลักประกันวางแผนเรื่องการเกษียณอายุวางแผนเรื่องการลงทุนวางแผนเรื่องภาษีเป็นต้น
อืม ครับ
วันนี้ BLA เราร่วมกับพันธมิตรคือบลจ.บัวหลวงกรุงเทพประกันภัย
ครับ
วันนี้เรามีที่ปรึกษาการเงินกว่า550 คนนะ ก็ถือว่าค่อยๆเพิ่มขึ้น
อืม ครับ
นะครับอันนี้คือจุดเด่นของเราที่จะต่อสู้อีกเรื่องหนึ่งคือเมื่อเราร่วมมือกับพันธมิตรแล้วเราก็จะมีสินค้าทางการเงินที่หลากหลาย นอกจากประกันชีวิต
ครับ
ถูกไหมครับวันนี้พี่ก็ยังมีกองทุนรวม นะครับมี
อืม
RMF LTF นะครับแล้วกองทุนตราสารหนี้ตราสารทุนกองทุนผสม นะแล้วก็รวมถึงการประกันวินาศภัยด้วยพวกประกันทรัพย์สินเป็นต้นนะครับนะงั้นจุดเด่นเราก็จะมีอยู่2เรื่องหลักๆทั้งคนและสินค้าที่ครบวงจรมากขึ้น
ครับ อืม ครับ พอพูดถึงผลิตภัณฑ์ทางการเงินแล้วนะครับช่วงสุดสัปดาห์นี้จะมีงานมหกรรมการเงินที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์อยากจะให้พี่อู๊ดพูดเชิญชวนท่านผู้ชมไปร่วมงานกันหน่อยครับ
อือฮึ อืม ครับผมถ้าผู้ชมทางบ้านสนใจนะครับที่จะออกแบบชีวิตใช้คำหรูๆหน่อยนะครับ
ครับ อืม
พี่เชื่อว่าชีวิตออกแบบได้
ครับ
ทำไมเราไม่ออกแบบชีวิตตั้งแต่วันนี้ล่ะครับเพื่อตัวเองและครอบครัวในอนาคตนะครับมาที่บูธเราสิครับกรุงเทพประกันชีวิตเรามีที่ปรึกษาทางการเงินที่คอยให้บริการทุกท่านอยู่แล้วครับพบกันนะครับที่งาน
ครับศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะฮะซึ่งถ้าเกิดว่าไม่มีความรู้ด้านการเงินอะไรเลยและยังไม่รู้ว่าต้องการจะซื้ออะไรดีไปถามที่ปรึกษาทางการเงินได้
ครับผม ได้เลยครับแล้วไม่ต้องกลัวเขา
ครับ
ใส่สูทแล้วเขาไม่ทำอะไรเราหรอกนะครับเขาไม่ขายของอะไรหรอกเต็มที่นะครับเราก็จะอย่างน้อยเราได้แผนไง
ฮะ
เราได้แนวคิดนะครับว่าเราจะบริหารจัดการเงินให้มันมีคุณค่าและมูลค่าอย่างไรในอนาคตเพื่อตอบโจทย์เราและครอบครัว
อ๋อ ครับ ครับ ครับ
เท่านั้นแหละครับนะครับเนี่ยอาจจะมีตุ๊กตามีของอะไรเล็กๆน้อยๆให้ด้วย
ได้ติดไม้ติดมือกลับไปด้วยนะครับ
เต็มไม้เต็มมือกลับบ้านนะครับผม
พลาดไม่ได้นะครับแล้วพบกันกับคุณผู้ชมฮะมหกรรมการเงินวันที่ 31 กรกฎาคมถึงวันที่ 2 สิงหาคมนี้ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับวันนี้ขอขอบพระคุณมากนะครับผู้บริหารจากกรุงเทพประกันชีวิตคุณเรืองศักดิ์ครับขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับ